สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้มาส่งงานกับ Handa Accord นะครับ ไปเลยครับ เปิดไฟหรี่ขึ้นมานะครับ คันนี้นะครับ จะติดเป็นวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ คันนี้นะครับ ของเดิมของโคมนะครับ คันนี้ลูกค้าไปใส่โคมแต่งมานะครับ อ่า ซึ่งเป็นโคมที่มีโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับ เราก็จะติดตั้งเข้าไปนะครับ โปรเจคเตอร์ลูกใหม่นะครับ พร้อมกับวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ คันนี้นะครับ จากลูกแก้วเดิมนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นลูกแก้ว BI-VOX แปดจุดหนึ่ง ของทางร้านนะครับ พร้อมด้วย Ballast Fast สิบ นะครับ ไปตามครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ ลูกแก้วอยู่ตำแหน่งเดิมของตัวรถเลยนะครับนี่นะครับโปรเจคเตอร์เราก็จะเป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จกันนะครับ อันนี้เป็นแสงหน้ารถหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ ตัวนี้นะครับเส้น cut off คมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ อ่า อันนี้ดูแสงผ่านฟิล์มไม่ได้นะครับฝนตกนะครับ อ่า นี่นะครับ เส้น cut off คมกริบนะครับ ยกไฟสูงที่สว่างทั้งซอยแน่นอนนะครับ โอเคครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ